าย แล้วก็ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ เป็น รายชื่อรายการมวยเมื่อกี้นี้สิงห์จอมโบชื่ออะไรนะ เพชรเดือดนะเพชรเดือดสอเทียนชัย <laughs> เดิมพันเป็นค่าทุนการโดยสารครับไปกลับนี่ สามพัน บาทข้างละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับต่อยกันสามยกเท่านั้น มาดูว่ามวยดีสตรีเพชรแม่ทางด้านมุมแดงซุปเปอร์กอดนะครับ กับทางด้านเพชรเดือดจะเป็นยังไงครับสุภาพบุรุษทางด้านมุมน้ำเงิน ผลการศึกษาไปกลับ สามพัน บาทขีดเส้นใต้เรียบร้อยท่านที่เล่นรอบนอกก็ว่ากันไป กรรมการตัดสินบนเวทีครับสุวิทย์อัครเดชในชุด เพชรจำนวน ยกแรกโอ้ดูข่าวครับ ผลสุภาพสตรีทั้งหลายดูไว้ดูไว้ดูแข้งขวา การของซุปเปอร์ก๊อตมีเข่าขวาสวนนี่มาซุปเปอร์เดชต่อยซ้ายต่อยขวาซุปเปอร์ก๊อตตีเจอเข่าแรกนี่ตีตีโอ้ยไปเชือก กรรมการสั่งแก้แล้วปล่อยมือ ดูครับจับผมเลยครับล็อกในตีเชือกกรรมการสั่งแก้อีกทีหนึ่ง เดือดเตะเตะเข่าซ้ายซุปเปอร์ก๊อตกอดคอตีเข่าเตะเข่าซ้ายเตะเข่าขวา ตีรถมาไม่ช่วยว่าแข้งขวาไปซุปเปอร์ก๊อตเตะขวาซุปเปอร์เดชต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายเจอแข้งขวาต่อยตีเพชรเดือด มองหันหลังให้นะครับซุปเปอร์ก๊อตไม่สนถือขวานำหน้า จิงหรือไม่ได้คือซุปเปอร์ก๊อต ศิษย์นายกสมหมายมุมน้ำเงินเนี่ยเพชรเดือด เป็นผู้ชายสุภาพบุรุษอ้าวไม่นอกไม่สนชนใน ดูครับซุปเปอร์ก๊อตตีเข่าขวาไม่ยอมปล่อยเจอกับซ้ายเพชรเดือดก็ตีกับซุปเปอร์ก๊อตตีเข่าแลกกันอื้ออื้ออื้อเข่าขวาเจอการไม่ได้ตีเข่าขวาขวาโอ้ยเล่นเอาเพชรเดือดที่ก็หลุดด้วยกันครับ กรรมการสั่งแยกปล่อยมือ เดินหน้าไปหาใหม่ซุปเปอร์ก๊อตตีขวาเพชรเดือดต่อยขวาเตะซ้ายเตะซ้ายซุปเปอร์ก๊อตเตะขวาเพชรเดือดต่อยขวาต่อยซุปเปอร์เดือดต่อยขวา เตะเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยมือ ลุกขึ้นมาเดินหน้าเข้าหาแข้งขวาเจอหมัดต้องสวมหมวกกันน็อกซะแล้วครับ สวมหมวกกันน็อกแล้วอ้าวเพชรเดือดต่อยซ้ายต่อยขวาเจอของจริงวิ่งเข้าชนกรรมการแยกออกมายกนี้เป็นยกที่สอง เดินหน้าเข้าหาต่อยขวาอีกทีหนึ่งเพชรเดือด ซุปเปอร์ก๊อตพยายามจะขึ้นเข่าขวาก็ติดเชือกกรรมการสั่งแยก ซุปเปอร์ก๊อตเตะขวาเตะขวาเพชรเดือดต่อยขวาไปเลยหน้าต่อยซ้าย กรรมการเอามาไหมว่ากันได้ซุปเปอร์ก๊อตต่อยขวาเตะขวาเพชรเดือดก็ต่อยขวาไปเลยครับศอกหน้าตาของตีเข่าขวาซุปเปอร์ก๊อต หัวหญิงก็จริงครับแต่ใจไม่ใช่หญิงซะแล้ว ซุปเปอร์ก๊อตเดินหน้าก็ไปหน่อย เพชรเดือดตีกับซ้ายเจอมาลูกนะครับติดเชือกอาจยากออกมา เพชรเดือดเดินตีเข้าหาขวาขวามาตีเข่าซุปเปอร์ก๊อตตีขวาตีขวาแต่เดินขาออกครับ เพชรเดือดเตะซ้ายต่อยขวาไปหน้าต่อยขวากรรมการดูแล้ว เริ่มมาซุปเปอร์ก๊อตมองหน้ากรรมการว่าหนูยังสู้ได้นะเนี่ยแต่จริงๆแล้วดูกรรมการดูแล้วนะครับดูสภาพนะครับเจอแรงปะทะ จับไม้จับมือกัน ก็ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเดินทางมาถึงเรียบร้อยก็เซียนเหนียวขอนแก่น ก็เป็นว่าเพชรเดือดสอเทียนชัยครับเป็นฝ่ายชนะโดยก็นำเอาฝ่ายมารับเดิมพันด้วยหนู รับเดิม